มาค่ะวันนี้นะคะพามาชม อัลติส 1.6G นะคะเป็นอัลติสเข้าใหม่นะพี่ๆคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 429,000 เท่านั้นค่ะบอกเลยว่าสวยมากๆนะ อันนี้เป็นสภาพแรกเข้านะคะ คือเข้าเมื่อวานนี่ก็มาถ่ายพี่ๆดูเลย คันนี้นะคะไม่มีกล้องหลังนะพี่เพราะว่าเป็นตัว 1.6G นะคะ ไม่มีกล้องถอยนะคะคันนี้แต่ถ้าอยากได้พี่ๆสามารถเอาไปแต่งเอาไปเติมกันได้นะคะ สามารถเอาไปใส่จอใส่อะไรแบบนี้ได้เลย สภาพแรกเข้าอ่ะสวยขนาดเนี้ยพี่ปรับสภาพไปแล้วตั้งขายอ่ะหนูบอกเลยใครไม่จองพลาดนะ ไปพี่ๆเดี๋ยวมี่พาไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ใครที่กำลังรอชมภายในนะคะหนูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ ไปค่ะไปดูภายในกันดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มี่พามาดูรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นรุ่น อัลติส 1.6G นะคะ คันนี้ราคาเพียงแค่ 429,000 เท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะ เป็นปี 2020 ตัวไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ อาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถเข้าใหม่ สภาพแรกเข้าอ่ะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ เพราะว่ารถเพิ่งมาเมื่อวานตอนช่วง 8 โมง เพิ่งมาตอนช่วง 8 โมงนะคะ ของเมื่อวาน ด้านในนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังเดินด้ายสีขาวแบบนี้มาเลยนะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนทั้งตัวบนตัวล่างนะคะ มีแผ่นเพจให้เห็น แบบนี้เลยนะคะ ใครนะคะที่อยากได้อัลติสนะพี่เงินเดือน 17,000 18,000 นะคะ แค่มีเงินเดือน 17,000 18,000 ก็สามารถมีอัลติสขับได้แล้วนะคะ เรทผ่อนของแต่ละคันนะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะ เดี๋ยวมี่เอากุญแจมาเปิดท้ายให้ดูดีกว่า กุญแจรถ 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 อ๋อ กุญแจรถอยู่กับมี่ มี่คิดว่ามี่กุญแจรถไงในรถ สักครู่นะคะ ตัวกุญแจรถเป็นแบบนี้นะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่ซื้อของเยอะหรืออะไรก็ตามนะ ไม่มีมือเปิดรถใช่ปะ กดที่กุญแจค้างไว้ ก็จะเปิดให้แบบนี้เลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะสำหรับแบบพี่ๆที่ชอบออกไปซื้อของข้างนอกนะคะ ด้านในนะคะ ก็กว้างพอสมควรเลยนะ คันนี้นะคะได้เป็นยางอะไหล่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแม่แรงมีอะไรให้ครบเลยนะคะ มีซีลให้เห็นนะคะ ก็คือมี่ก็จะพูดทุกคลิปแหละ ตลอดทั้งคลิปเลยว่าซีลทางมะพร้าวนะคะ เป็น ซีลที่แบบออกมาจากศูนย์นะ แต่ถ้าสมมุติว่าพี่ๆสงสัยว่า แล้วถ้าซีลมันไม่ใช่สีนี้ล่ะ ถ้าซีลมันไม่ใช่สีทางมะพร้าวเปิดไขสีเนี้ยแล้วเป็นสีเทาแปลว่ารถโดนชนหนักมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมี่กดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ กดค้าง กดค้าง แล้วก็จะเปิดให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวด้านหลังนะคะนี่ ตัวด้านหลังได้เป็นเบาะหนัง มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยางนะคะ มี่เปลี่ยนให้แน่นอนนะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะ ก่อนจะส่งรถนะคะ คันนี้ ยางตัวนี้เป็นปี 2024 ตัวโช้คยังเดิมๆอยู่นะคะ ตัวยางเป็นปียาง 2024 นะคะ ตัวน็อตนะคะ ฝั่งคนขับนะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทั้งตัวบนและ ตัวล่างเลยนะคะ มีให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะ ตัวรถนะคะ พี่ๆสวยมากๆเลยนะ และเป็นรถเข้าใหม่แล้วเป็นสภาพแรกเข้าอ่ะ ไฟยังเงาวับอยู่เลยนะคะ หนูว่าจะมีปรับสภาพ2รอบนะคะ รอบแรกเป็นสภาพปรับรถเข้าใหม่ก็คืออย่างคันนี้เพิ่งมาใช่ไหม ก็จะไปปรับสภาพโซนช่างฝั่งนู้น รอบ2นะคะ คือพี่ๆจองรถกับมี่มา ใกล้วันปล่อยรถนะคะ ก็คือมี่จะนำไปสปาเบาะนะคะ เคลือบสีรถ พ่นฆ่าเชื้อนะคะ ทุกอย่างเลย ให้ดูตัวเครื่อง ถ้าฟิล์มเสื่อมนะคะ เสื่อมสภาพมี่เปลี่ยนให้รอบคันอยู่แล้ว ส่วนเรื่องฟิล์มอะเปลี่ยนให้ทุกคันอยู่แล้วค่ะ เปลี่ยนให้รอบคันเลย แล้วก็ตัวแบตมีวัดซีซีให้นะคะ เรียบร้อยเลย ตัวแบตถ้าไม่ดีเปลี่ยนให้ ตัวแบตเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็จะมีตัว ยางก็เปลี่ยนให้นะคะ เพราะว่าด้านหน้าของเพชรยนต์นะคะ มีไทยพัดอยู่ ไทยพัดก็คือจะเกี่ยวกับเช็คช่วงล่างนะคะ น้ำมันเครื่อง ทุกอย่างเลยนะคะ เรื่องแบตเตอรี่อะไรประมาณนี้นะ ก็คือจะครบจบในที่เดียวเลยนะคะ ให้ดูนะคะ ตัวแบตไม่มีเปลี่ยนให้ มีวัดซีซีให้หมดเลยนะ ตัวเครื่องนะคะจะประมาณนี้เลย ตัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีการ ขันไม่มีการไขนะ ตัวน็อตตรงแก้มนะคะ มี่จะให้ไล่ให้ดูเรื่อยๆนะ มี่ก็คือแบบว่าคือ ถ้าสมมติพี่ๆสนใจคันนี้ใช่ไหมแล้วจองกับมี่มา พี่ๆจะได้สภาพที่สวยกว่านี้นะ ก็คือจะล้างทุกอย่างเลย ล้อถอดออกมาล้างแบบคันเนี้ย เดี๋ยวมี่ซูมให้ดู แบบคันนี้ก็คือเป็นคันที่รอปล่อย รอปล่อยก็คือทำความสะอาดแบบทุกอย่างเลย คือใหม่เอี่ยมทุกอย่างเลยพี่ เรื่องฟิล์มเรื่องอะไรเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ ไปดูภายในกันดีกว่า ข้อเสียของอัลติสนะคะ ก็จะเป็นเรื่องพวงมาลัยเนี่ยแหละ พวงมาลัยมันลอก แต่ว่าต้องโทษศูนย์นะ โทษหนูไม่ได้ เพราะว่าศูนย์เขาผลิตมาแบบนี้ โอเคค่ะ บอกเลยว่าคันนี้แอร์เย็นมากให้ดูว่าเป็นฝ้า แอร์เย็นมากดู แอร์เย็นจริงพี่ๆ แอร์เย็นแบบเย็นมากอะ่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 179,000 โลนะคะ อันนี้เป็นไมล์จริงๆที่ให้ดูเลยนะ ไมล์แท้แน่นอนไม่มี กอไมล์แน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 179,000 นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปลดหน่วยงานมา ก็จะไม่มีรอยลงยันไม่มีรอยอะไรนะคะ ตัวกระจกนะคะมีให้นี่ ตัวกระจกมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ตัวกระจกมีให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวไฟนะใช้ได้ปกติ ตัวไฟใช้ได้ปกตินะคะ ตัวนี้จะได้เป็นหน้าจอวิทยุนะ ตัวนี้จะไม่มีกล้องหลังนะคะ แต่มีเซ็นเซอร์ให้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่ๆอ่ะอยากได้กล้องหลังสามารถเอาตัวนี้ออกอ่ะ แล้วเอาหน้าจอมาใส่ได้นะ แล้วก็ไปติดไปตั้งอะไรจอหลังได้หมดเลย ตัววิทยุนะคะ ใช้งานได้ปกติ ใช้งานได้ปกตินะคะ ใส่แผ่นซีดีได้ด้วย ตัวพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรตรงนี้ได้ปกติเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเบรกมือแบบดึงนะ ด้านข้างนะคะมี กระจกไฟฟ้า1บานนะคะไอ้กระจกออโต้1บานอีก3บานเป็นไฟฟ้านะคะ พับกระจกออโต้ตรงนี้ได้เลยนะ ที่พับกระจกนะคะ ใช้ได้ปกติ ที่พับกระจกใช้ได้ปกติเลยนะคะ ตัวเบาะนะจะได้เป็นเบาะแบบนี้ค่ะ เดินด้ายสีขาวก็จะได้เบาะตึงๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ได้เป็นที่วางแก้ว2ช่องเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของตรงนี้นะคะ เอกสารอะไรจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจเป็น อัลติส 1.6G นะคะ คันนี้สามารถ ทักหามี่ได้เลยนะคะ 084-514-5493 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็น _thuchaya ก็ได้นะคะ add ไลน์ได้เหมือนกันนะ หรือพี่ๆท่านใดนะคะหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่ชอบดูคลิปยาวสามารถไปดูใน TikTok ได้นะคะ เดี๋ยวมี่จะแปะลิงก์ TikTok ไว้ให้ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะ โอเค งั้นมี่ขออนุญาตจบการรายงาน <laughs> ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อยากดูรถรุ่นอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมี่จะมาถ่ายรีวิวแบบนี้ให้ดูนะคะ มี่ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ว่าอยากดูรถรุ่นไหนนะ โอเคงั้นมี่ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อยากดูรถรุ่นไหนต่อไปสามารถเม้นต์มาได้เลย แล้วมี่จะมาถ่ายรุ่นอะไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ